ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมลเลยนะครับผม กับผมก็พามาเล่นเกมอันเทพเจ้าสุดเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอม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 เลยละกันนะครับไปพี่น้องเอ้ยเห็นคุณพันบอกว่าหันเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 50,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะกับผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย 4x4 ลัคกี้นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีเลยนะครับมา เดี๋ยวพาซื้อโบนัสพี่น้องเอ้ยเปิดแรกแห้งมานะครับเกมเทพเจ้าสุดมาเลี้ยงนะครับช่วงนี้นะครับ อินท่านผู้ชมบอกว่านะครับ เทพเจ้าสุดมาเลี้ยงนะครับช่วงนี้ ซื้อโบนัสที่ 27,000ไปครับผมมันมีหลายภาคพี่น้องเกมเทพเจ้าสุดเนี่ย เฮียแบดแบด <laughs> มา ช่วงนี้เกมเทพเจ้าสุดมาแรงมากเลยนะครับผมนะ ก็ต้องซ้ำไปทุกภาคแล้วพี่น้องเอ้ยจังซี่นะครับ ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังเสมียปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังโอ้โห เสียงเลยวะจังซี่เนี่ยบุปล่อยพลังไอ้ข่อยเนาะ เอาดีๆเทพเจ้าสุดปล่อยพลังแล้ว โอ้ เอาได้อยู่ได้คูณ5อยู่นะครับสวย คอมโบต่อเนื่องปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีก เอาอย่างหน่อยก็ได้ตัวคูณสะสมไว้ก่อนละครับพี่น้องเลย สวย คอมโบต่อเนื่องคอมโบต่อเนื่อง สวยปล่อยพลังปล่อยพลังบัดเนี่ย โอ้ เสียงเนี่ยมันบ่ปล่อยพลังนี่แหละครับพี่น้องเลย ปล่อยพลังแบบหอมๆเนี่ยปล่อยพลังแบบหอมๆเนี่ยโอ้ยหนอบ่ได้ดังใจเลยวะ สวยปล่อยพลังหอมๆปล่อยพลังหอมๆปล่อยพลังแบบหอมๆ ปล่อยพลังโอ้ ปล่อยพลังหอมๆโอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย บ่แตกครับผมเปิดแรกก็เกลือไปเลยนะครับ เอาไหนเลยดีวะเหลือ 27,000 นะ มาซ้ำอีกจักไม่ดู เอ๊ะ เมื่อกี้มันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะครับผมนะ โอ้ยขออภัยนะครับ เนี่ย โอ้ย โอ้ยแหววเกลือมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย แหววเกลือมาแล้วครับผม เกลือหนักมาก เรียกว่าเกลือหนักมากนะครับผมนะแบบนี้ เกลือแบบมาฟังไผ่เลยนะพี่น้อง ปล่อยพลังเมียปล่อยพลังซะเมียช็อตนี่เมีย ปล่อยพลังให้ข่อยเมีย โอ้ มาปล่อยหาสเตียงตัวนี้ห้าขวบมึงเอ้ยนี่ปล่อยพลังนี่ปล่อยพลังนี่ปล่อยพลังโอ้ได้แค่คูณ3ปล่อยพลังอีกที อีกทีโอ้ ปล่อยพลังยังทันปล่อยพลังโอ้ยหนัว
Feel my power. Charging. Celestial victory.
มาสู่ตายพี่น้องเพิ่มโอกาสขับโบนัส ไปสเพียฟุก อภินิหารหลวงปู่โดเรมอนนะครับผมนะ ด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนช่วยดลบันดาลให้เข้าโบนัสทีเถิด ถ้าเข้าโบนัสรอบนี้ก็300แล้วครับผม ไม่ต้องหวังละไก่เบิดด่างแล้ว เอาเหลือแต่เชื่อ เฮ้ยเมื่อกี้ผมถอดใจแล้วนะครับผมนะเข่าเสย เหลือ300สุดท้าย เหลือจะเชื่อ ผมถอดใจแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห เอาได้อยู่มาปล่อยพลังปล่อยพลังสะสมคุณ ปล่อยพลัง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  โอ้ได้แค่คูณ2พี่น้องเลย เมื่อกี้ถอดใจไปแล้วนะครับผมนะ ได้เฉยนะครับ โอ้ยยังนี่ อุ้ยเบ็ด300พุ่นเนี่ยนี่ โอ้ยยังคือขี้ไล่เท่นี่ โอ้ขี้ไล่อีหลีวะ ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังสวย เอายังเหลืออีก3สปินพี่น้องยังพอได้ลุ้นอยู่นะครับ
Elemental power. Fearless.
โอ้
Celestial victory.
ความหวังของหมู่บ้าน
Feel my power.
มันกับบอเนี่ยดอกอีหยังอาจที่เกิดขึ้นได้พี่น้องเพียงแตกเสยนะครับผม <laughs> มาขยับเบียดเลยแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะมีอภินิหารนะครับผมนะไป เมื่อกี้ก็ถอดใจไปแล้วนะครับก็ยังกลับคืนมาได้อีก 15,000นะครับผมนะ ความเหลือจะเชื่อนะครับ เอา แตกแตกแตกเอา แตกนี่ครับผม 14,000 ขึ้นมาแล้วพี่น้องเลย ขึ้นมาเสยนะครับ เฮ้ยภาคนี้มันต้องบิดเอาเองหรือเปล่านะครับผมนะ ซื้อโบนัส2ไม้ไม่แตกเลยนะครับ ความเหลือจะเชื่อของหลวงปู่โดเรมอนนะครับเอา เป็นตามุมแรงมาเนาะข่อยเนาะ เอากิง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  bet 420นะครับ bet 420นะครับซื้อโบนัสที่ 42,000นะครับ เอาแล้วไงเฮ้ย bet เอาเองเข้าดีกว่านะครับเกมนี้ ซื้อโบนัสไม่แตกนะครับ bet เอาเองเข้าดีกว่านะครับ ปล่อยพลังปล่อยพลัง ภาคคูณพันนะครับ ภาคคูณพันนะครับภาคนี้ เฮ้ยเหลือจะเชื่อเกิน4 5 6นะครับหมาหน่อยเก้าชีวิตพี่น้อง เปลี่ยนได้ครับผมตายยากอีหลีได้เดี๋ยวนี้ ว้าวแล้วก็เป็นตาเงืดเว้ยพี่น้องเอ้ยเหลือ300สุดท้ายเนาะเข่าเสือวะนี่มา เอามา เอาคืนไม่เบิดของข่อย50,000น่ะ อุ้ยแตกหลายๆเนี่ยแตกหลายๆแตกหลายๆโอ้โห อุ้ย bet 420เด้อนี่ สวยงาม 4,200 4,200คูณเท่าไหร่แล้วนะคูณ9แล้วพี่น้อง เว้ย 4,400คูณ9ดอกนี่ก็เต็มกันสิครับผม กับข้าวครับกับข้าวโอ้ยเหลือจะเชื่อ เฮ้ยได้คืนเสย เฮ้ยปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง ปล่อยพลังปล่อยพลังเพียงพระเจ้าขอร้องปล่อยพลังโอ้ เอานี่แหละได้แท้ครับผมปิดท้ายงามๆ ปิดท้ายงามๆปล่อยพลังอีกปล่อยพลังอีก ได้อยู่ได้อยู่นะครับเอา โอเคนะครับผมพอเลิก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 เสาเลย พอเลิกเลยครับผม โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมเทพเจ้าสุดนะครับเอาผู้ใดอยากลองเบิ้งนะครับสำหรับค่าย 4x4 ลัคกี้นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับผมนะเอาครับผมก็เอาทุนมา 50,000นะครับได้กำไร 12,000พอแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือจะเชื่อนะครับรอดตายเสยนะครับผมนะโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาครับผมเอาแตกแบบหอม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 แล้วก็แยกย้ายสัตว์ตัวนะครับไปหาเหรียญแนวใหม่เนาะบ๊ายบายครับมุย